สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องสแกนผนัง ยี่ห้อ Bosch นะครับ รุ่น GMS120 ตัวนี้นะครับสามารถสแกนผนังได้นะครับ ว่าภายในมีอะไรอย่างเช่นสายไฟ โลหะ แล้วก็ไม้นะครับ ตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ขนาด 9 โวลต์นะครับ มาพร้อมกับซองหนังอีก 1 อัน อุปกรณ์ที่มีแถมมากับเครื่องนะครับ มีตัวเครื่อง แล้วก็ถ่านนะครับ 1 ก้อน ซองใส่เครื่องนะครับ 1 อันใบคู่มือการใช้งานนะครับ นี่ครับวัตถุที่สามารถสแกนได้มีหลายชนิดมาก
ไม่ใช่ซอจำนวนไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าซอจะให้
วันนี้เราไม่ได้ลองเครื่องนะครับ เราจะให้ดูว่ามีอะไรแถมแค่นั้นเอง
ตอน
โลประมาณได้100 โล
เอาก็ได้เอาก็ดี
250ได้9
โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ